ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็พร้อมแล้วนะคะที่จะมาทำเมนูพริกยัดไส้ค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็เตรียมของนะคะสำหรับทำเมนูพริกยัดไส้เรียบร้อยแล้วแต่ว่าก่อนที่จะเริ่มทำนะคะเดี๋ยวให้เชฟหนามเตยนะคะช่วยแนะนำหน่อยค่ะว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างคะ
ค่ะวันนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างแรกก็ต้องเป็นพริก วันนี้เลือกพริกมาสามสีเลยเป็นพริกยักษ์พริกหวาน เพราะมันอันใหญ่มากเลย
อ๋ อ พี่ว่าที่บ้านพี่อาจจะเรียกพริกหยวกไหม
พริกหยวกก็ได้ใช่
อืมอังพริกหวานค่ะ
อ่า
ใช่ไหม
พริกพริก
ใช่
เห็นไหม
หวาน
สามคนสามสามอย่างแหละแต่ว่าเรารู้แหละว่ามันเป็นพริกที่แบบมีหลายสีสามสีวันนี้ก็สีสันสวยงามตั้งแต่ของอย่างแรกเลยเป็นของแปลกของวันนี้
<laughs> ไม่เหมือนกันเนาะเออ
อะไรอ่ะ
ตัวนี้เหมือนหมูไหมเหมือนหมูไหมคะ
เหมือน
ใช่เป็น
แต่
มาก
เป็นเป็นหมูบด่
มันไม่ใช
มันดูเหมือนมีไขมันด้วยนะคะ
อันเนี้ย ใช่อันนี้เป็นอันที่เราเราเราคุยกันเมื่อกี้ไงว่ามันคือมันเรียกว่าอะไรแบบหมูจำแลง
เออใช่
อื
Beyond Meat
ม
อ๋อ
อะไรก็ได้คือตอนนี้คือมันฮิตมากเลยเป็นที่ฮิตเป็นมันมันมันเริ่มต้นมาจากการที่มันเป็น
อ๋อ
plant based
เป็นพืชอย่างหนึ่งแต่ว่าในจานเมนูวันนี้ครับท่านผู้ชมครับก็เป็นพืชผักหมดเลย
ใช่ค่ะ ใช่พืชผักหมดเลยใช่แล้วอันนี้เป็นพริกไทยเป็นออริกาโน่ไว้ไว้แต่งกลิ่นปรุงรสมีเกลือมีปาปริก้าเผ็ดร้อนนิดนึงใครไม่ชอบก็ไม่ต้อง
นะครับ อืม อ่า มี มีพริกอ่า
อืม
ใส่แล้วก็มีต้นหอมมีกระเทียม
นะฮะ
อันนี้ถั่ว
ใช่แล้วถั่วดำอันนี้เป็นถั่วกระป๋อง
ถั่วดำ อ๋อแต่ถั่วดำเนี่ยครับท่านผู้ชมครับน้องๆครับคือต้องระวังเพราะว่าต้องทานเป็นถั่วสุกเพราะว่าถ้าถั่วดิบมันจะมีสารตัวนี้เรียกไฟเตตเวลากินเข้าไปแล้วมันอาจจะจับกับกลุ่มแคลเซียมและดูดออกไปถ้ากินบ่อยๆก็อาจจะทำให้เกี่ยวกับความเสี่ยงในโรคกระดูกพรุนได้นะครับ
ถ้าเป็นคนธรรมดาอย่างอังข้างบอกว่าอย่ากินถั่วดิบนะคะเพราะว่ามันจะแข็ง
อ๋อมันเดี๋ยวเดี๋ยวฟันหัก
ถูกต้อง
<laughs> ไม่ได้มีสาระนะคะมันจะแข็งค่ะ
แน่นอนอยู่แล้ว
อ๋ออืม
โอเคค่ะต่อไปเป็นอะไรคะ
ต่อเป็นหัวหอมใหญ่ค่ะหัวหอมใหญ่สับละเอียดแล้วก็มะเขือเทศแล้วก็ผักสามสีสามสีก็จะประกอบด้วยแครอทตัวข้าวโพดแล้วก็ตัวถั่วลันเตาแล้วก็สุดท้ายก็คือข้าวกล้องใครชื่นชอบคาร์บและไม่มีความกังวลก็
อ่า อืม
อืม
ใส่เข้ามา
ออกกำลังกายแบบอังแบบนี้นะคะก็วิ่งอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องกังว่ลค่ะใส่เต็มไปเลยค่ะ
ใช่ใช เออ มาเริ่มยัง
อ่า
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อม เราเริ่มจากการหั่นพริกก่อนเลยเราต้องเตรียมพริกให้มันสวยงามก่อนก่อนที่เราจะยัดไส้อย่างอื่นเข้าไปในพริกนะคะ
อืม
เราก็หั่นออกก่อนมันจะออกมาเป็นถ้วยทีนี้มันยังตั้งไม่ได้เราก็หั่นนิดนึง
อ่าฮะ
อื
หั่นออกนิดนึงไม่
อ๋อ
ม
เป็นไรให้มันตั้งได้นิดนึงเราจะได้แบบสวยขึ้นนิดนึงค่ะ
แต่ว่าไม่ไม่ต้องทะลุใช่ไหมเพราะเดี๋ยวน้ำอะไรมัน
ไม่ต้องทะลุเดี๋ยวของอย่างอื่นมันออกมา
อ่า ต่อเลย
อ่าต่อ
ต่อเลยค่ะ
อันนี้พริกสีเขียวทีนี้แล้วแต่คนชอบด้วยบางคนก็คือชอบแบบอะไรนะเอาจุกตรงนี้ออกไม่เก็บจุกไว้แล้วก็เจาะรูข้างบน
อืม
ได้เหมือนกันค่ะแล้วแต่คนชอบแต่เตยชอบให้มันเก็บไว้เพราะว่า
อืม แต่ว่า
อ่าสวยงามเนาะ
มันจะออกเป็นถ้วยมีฝาปิดสวย
อ่าแล้วตรงแกนกลางนี่กินได้ไหม
แกนกลางเดี๋ยวเราออก
อ่าเอาออกเราไม่ได้กินนะไม่ได้ทานเนาะ
ใช่ ใช่ไม่งั้นมันไม่มีที่ยัดไส้ค่ะ
หรือว่ามันเป็นส่วนที่มีประโยชน์คะหมอ
จริงๆมันเป็นส่วนที่มีประโยชน์เพราะว่ามันก็จะเป็นมีแร่ธาตุมีพฤกษาเคมีต่างๆไงแต่พี่แค่
<laughs> อ่
อ๋อ
อยากจะถามว่าเราเราไปใช้ไหมปกติใช้
า ไม่ใช้
อ๋อ
เราไม่ใช้
เราเอาออกใช่
เพราะมันแบบเหมือนเป็นความ
อ่า
มันเป็นเม็ดๆด้วยอ่ะมันก็แบบมันจะเป็นแบบ
สวยงามด้วยเนาะ
มันอาจจะทานยากอืมอืม
กินแล้วมันจะไม่อืม
อ่ายังไม่เหมาะกับเมนูนี้เท่า
เข้าใจ
ไม่ smooth
ไหร่นะคะอ่า
วันนี้เมนูง่ายมากเพราะว่าแค่ผสมผสมผสม
อ้าว
ง่ายจริงเปล่าเชฟหลอกหรือเปล่า
จริง ไม่หลอกแน่นอน
อ่า
นี่เราผสมทุกอย่างเข้าด้วยกันค่ะอย่างที่อยากได้
อันนี้คือ
อย่างที่บอกอันนี้คือตัวหมูจำแลงแปลงกาย
ไม่เป็นเป็นเป็นหมูจำแลงนะครับ
ซื้อได้ที่ไหนคะเชฟ
ทั่วไปเลยค่ะซูเปอร์มาร์เก็ตมีหมดเลยไม่ยากเลยไม่ยากเลย
ซื้อยากหรือเปล่าคะหาซื้อยากไหมไม่ยาก
แต่บางคนอาจจะรู้สึกว่าทานพืชผักอย่างเดียวยังติดความเป็นเนื้อสัตว์แบบเดิมก็มาเปลี่ยนผ่านมาทานแบบนี้ใช่ไหม่ฮะ
อืม ใช อันนี้ก็ใส่กระเทียมตามด้วยกระเทียมนะคะ
อ่านี่ลดความดันได้
เสร็จ อ่าแล้วก็ต่อด้วยตัวหอมใหญ่
อ่า
อันนี้เหมือนเชฟใช้กระเทียมสดเลยเนาะ
กระเทียมสดเลยค่ะ
อ่า
เพราะทุกครั้งเห็นเชฟ ชอบใช้กระเทียมแล้วก็ต้องคั่วก่อนตลอดเลยเนาะ
ใช่แต่ชอบให้กระเทียมหอมไงแต่วันนี้เนื่องจากว่าไม่อยากเพิ่มน้ำมันในไหนเลย
อ่าเพื่อสุขภาพจริง
ก็เลยเนี่ย ใช่
มาแบบนี้
ตามด้วยมะเขือเทศมะเขือเทศใส่หมดเลยเพราะว่าชอบ
อ่า
อร่อย
ๆใช่ค่ะอังก็ชอบค่ะเพราะว่าผิวสวย
นะครับ
แหม
อ่าอันนี้ผิวสวยลดอะไรวะลดริ้วรอยร่างกายได้ด้วย
แหม
อ
นะฮะ
ธรรมชาติค่ะแล้วก็ผัก
ืม
อ่า
สามสีนะคะ ต่อด้วย
อันนี้ด้วย
ถั่วด
ถั่วด
ถั่ว
ำ
ำ
ดำอืม
ถั่วดำมันจะมีน้ำอยู่ข้างในนิดหน่อยค่ะดีค่ะมันจะได้ช่วยทำให้ทุกอย่างมันเข้ามาจับกัน
ฉ่ำ
ตามด้วยต้นหอมนะคะเดี๋ยวต้นหอมเก็บไว้โรยหน้านิดหน่อยได้
อ่า
แล้วก็ปาปริก้า
ปาปริก้า
ใส่หมดเลยไหมคะ
อุ๊ย
มันจะเผ็ดใช่ไหมคะ
ไม่เอามันจะมันจะฉุนไปค่ะใส่นิดหน่อยพอ
อ๋อ
ใส่นิดหน่อย
ครัวบ้านไหนนะคะไม่มีพริกแบบนี้นะคะหน้าตาอินเตอร์แบบนี้เราพริกป่นเลยค่ะง่ายๆ
ใช่
อืม
นะคะ
ใช่ใช่ได้เหมือนกันไม่มีปัญหาเลยเกลือนิดหน่อยทีนี้
ใช่
คุยกับพี่หมอไว้ว่าตัว หมูจำแลงเนี่ย
อืม
มันแอบมีโซเดียมสูงนิดนึงเนาะ
อืม
บางทีเราพยายามที่จะลดอะไรลดเกลืออยู่แล้วก็พยายามที่จะใส่ปรุงให้มันน้อยลงก็แล้วกัน
อืม ใช่ตอนนี้เป็นออริกาโน่เพิ่มกลิ่นนิดหน่อย
อังชอบมากเลยนะคะกลิ่นออริ
อืม
อันนี้ใส่เยอะได้อันนี้ใส่เยอะได้ถ้าชอบก็คือใส่เลยค่ะ
กาโน่
อืม
ก็จบด้วยพริกไทยดำนิดหน่อย
ใช่
โอเค
เรียบร้อยค่ะ แล้วก็คน
ง่ายไหมอ่ะเสร็จแล้ว
ง่ายมาก
จะเห็นได้ว่ามันจะยังแบบติดติดกันได้อ่ะเพราะว่าตัวหมูจำแลงมันมีความเหนียวเหนียวหนึบหนึบนิดนึงหลังจากนั้นเสร็จแล้วเราเอามายัดไส้ค่ะ
อืม
อืม
เนี่ยค่ะชอบตรงนี้นะคะ
สีไหมสวยไหม
อืม
สวยพอดีเลยนะคะสามคน
ใช่คนละสี
สีเหลืองนะคะจอง
เอาจองสีเหลืองไปแล้วแหมกำลังจะแย่งอยู่พอดีเลยอืม
<laughs> ลองสีเหลือง เนี่ยเห็นไหมพออังโฆษณาไว้ว่าสีเหลืองอร่อยสุด
คุณหมอช้าเองนะคะ
ไม่ได้นะคะต้องตามให้ทันอังนะคะ
คุณหมอสีเขียวแล้วกันค่ะ
สีเขียวมันอันเล็กอะกินไม่อิ่มอะต้องเอาสีแดงแล้วล่ะ
<laughs> ไม่ได้สีแดงของเตยแล้วล่ะ
อ้าว
<laughs> ไม่ใช่สีแดงแรงไม่มีค่ะอ่าทีนี้พอเสร็จปุ๊บเราก็เอามานึ่งค่ะ
อืม
อืมไร้น้ำมันเลยนะคะปลอดภัยไร้ไขมัน
รอน้ำเดือด ใช่ไรน้ำมันวันนี้ ใช่อย่าลืมนะให้น้ำเดือดก่อนแล้วเราค่อยใส่ไปนะคะ
อืม
มาสิบนาทีผ่านไป เราเก็บอุปกรณ์อย่างอื่นเรียบร้อยแล้ว เราไม่สนใจแล้ว เพราะว่าใช้ไปหมดแล้ว
อ่าฮะ
เหลืออันนี้ละ
อืม
ค่ะ
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วอ่ะพร้อมแล้ว
กลิ่นหอม
อ่า
<laughs> สีเหลืองของดิฉัน
หนึ่งสองสาม
อุ้
นี
โอ่้
ย
สีสันสวยงามน่าทานไหมคะ
หน้าตาน่าทาน
พี่จ้องสีเขียวของพี่คนเดียวแล้วล่ะเนี่ยตอนนี้ว่าสีเขียวใช้ได้ไหม
อืม ใช้ได้ค่ะ สีเหลืองของอันก็ใช่ย่อยนะคะ สดใสรอนะคะ
อ่า
อืม
และตอนนี้นะคะ เมนูพริกยัดไส้ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ละสีนะคะจะให้รสชาติต่างกันอย่างไร เดี๋ยวเราทั้งสามคนขอตัวไปชิมกันก่อนนะคะ
เมนูนี้นะครับเป็นเมนูใหม่ที่ผมยังไม่เคยทานนะครับแต่ว่าทานไปแล้วเหมือนข้าวผัดนะครับที่เราคลุกระหว่างมีข้าวมีเนื้อสัตว์ด้วยแล้วไม่ได้รู้สึกเลยว่าไอตัว Beyond Meat เนี่ยจะเป็นเหมือน ผักหรืออะไรนะครับเหมือนเหมือนเนื้อสัตว์เลยจริงๆนะครับก็ทำให้รสชาติมันกลมกล่อมมากๆผมคิดว่าเมนูนี้ครับเป็นเมนูจานนี้ดีจังครับ
ค่ะหลังจากชิมเมนูพริกยัดไส้เมนูนี้ไปแล้วนะคะ รู้สึกชอบความโดดเด่นของมันเลยเนี่ยก็คือออริกาโน่ค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยของกลิ่นของพริกนั่นเองพริกหวานนะคะกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ แล้วก็เรื่องของ Beyond Meat นั่นก็คือเนื้อสัตว์ที่ไม่ได้ทำมาจากเนื้อสัตว์รู้สึกว่าไม่ได้มีความแตกต่างจากเนื้อหมูเลยนะคะ เหมือนมากๆค่ะ แล้วรู้สึกว่ารสชาติเนี่ยดีมากๆค่ะ ให้เป็นจานนี้ดีจังค่ะ
ค่ะหลังจากทานนะคะก็จะมีความกรุบกรอบของพริกหวานค่ะแล้วก็จะมีความหอมหวานของพริกเข้ามาเช่นกันแล้วก็ยังมี texture อื่นๆที่ประกอบกันอยู่ในเมนูพริกยัดไส้อันนี้นะคะหวังว่าทุกคนจะเอากลับไปลองทำแล้วก็ปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงเมนูนี้กันเองได้ด้วยค่ะแล้วก็ยังหวังว่าจะได้ feedback กลับมาบอกว่าอยากได้เมนูอะไรจากรายการจานนี้ดีจังนะคะ
ค่ะหลังจากชิมเมนูแสนอร่อยกับพริกยัดไส้ไปแล้วนะคะ วันนี้เราก็ต้องทราบสาระดีๆนั่นก็คือข้อมูลโภชนาการค่ะ คุณหมอคะพริกยัดไส้เนี่ยกี่แคลอรี่คะ
ต้องบอกว่าเมนูนี้ก็เป็นเมนูที่น่าสนใจนะพี่ทานแล้วยังอยากทานอีกอยู่เลยนะครับ ก็เป็นเมนูที่ส่วนใหญ่มาจากแพลนต์มาจากพืชเพราะฉะนั้นก็จะมีปริมาณคาร์โบไฮเดรตประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจานเมื่อสักครู่นี้จริงๆเราทำสำหรับสองคนนะพอเรามาแบ่งเป็นสามคนเนี่ยถ้าหารกันไปแล้วก็ประมาณคนละประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบแคลอรี่ นะครับน้อยกว่าเครื่องดื่มขวดหนึ่งซะอีกนะครับเราแบ่งเป็นคาร์โบไฮเดรตประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีโปรตีน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่เหลือก็คือไขมันน้อยๆประมาณไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าเป็นเมนูที่ดีต่อสุขภาพแล้วก็ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคไขมันในหลอดเลือดได้ด้วยนะครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอนัทมากๆเลยนะคะ แล้วก็เชฟหนามเตยค่ะ ที่มาให้ความรู้ด้านโภชนาการนะคะ แล้วก็มาทำเมนูแสนอร่อยให้พวกเราทานค่ะ ส่วนช่วงหน้านะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ เพราะว่าเรามีเคล็ดลับดีๆสำหรับการดูแลสุขภาพมาฝากค่ะ แล้วพบกันค่ะอีกสักครู่เดียวกับรายการ
จานนี้ดีจัง
จานนี้ดีจัง
ใช้เวลาในการดูซีรีส์ทั้งวันทั้งคืนเลย แล้วยิ่งถ้าเรื่องไหนนะคะที่แบบมันสนุกมากๆอ่ะพี่ก็คือจะดูรันยาวเลยค่ะไม่พักเลยมันก็เลยทำให้ตัวพี่อ่ะใช้สายตาค่อนข้างมากค่ะมีปัญหาตามมาก็คืออาการตาแห้งแล้วก็แสบตามากๆค่ะ